รุ่น Titanium Plus นั่นเองค่ะ แต่ว่าคันนี้นะคะแปลงโฉมเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เมกานั่นเองค่ะ ไฟหน้าค่ะเป็นไฟทรงวีแลนแบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ เท่ๆเลยนะคะ เป็นสีดำเงาปัดขลิบสีเงินแบบนี้นะคะ เป็น panoramic moonroof เลยนะคะ สามารถเปิดม่านได้นะคะ แล้วกดเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเป็นโช้คไฟฟ้านะคะ สวัสดีค่ะ นุงหนิงจากช่อง YouTube Channel ฟอร์ด นุงหนิงค่ะ ตอนนี้นะคะหนิงก็อยู่กับรถ Everest ค่ะ คันนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ รุ่น Titanium Plus นั่นเองค่ะ แต่ว่าคันนี้นะคะแปลงโฉมเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เมกานั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าหล่อแล้วก็ดูดีมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าจอดที่ไหนก็ต้องโดดเด่นสุดๆเลยนะคะ กับรถสีเทาคันนี้ค่ะ เดี๋ยวหนิงจะพาชมทีละจุดเลยนะคะว่าคันนี้เสริมหล่ออะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเปลี่ยนชุดหน้าบอดี้ทั้งหมดเลยนะคะ เรียกได้ว่าขึ้นงานใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวหนังสือ Ford เอฟ โฟร์ ดี นะคะทำเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งอยู่คู่กันกับรถสีเทานะคะ ต้องบอกเลยว่าลงตัวมากๆเลยนะคะ กระจังหน้าของเขาจะมีขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ เป็นแบบรังผึ้งแบบนี้ค่ะ เพื่อรองรับระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไฟหน้าค่ะเป็นไฟทรงวีแลนแบบนี้นะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะคะ จะเป็นเสียงแสงสีส้มแบบนี้นะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ ห้าแถวแนวเรียงแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ จัดเต็มเลยนะคะ ด้านข้างนี้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นชุดสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์หน้านะคะ เรา built-in ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านบนนะคะ เป็นสกู๊ปทรงเชอร์บี้นั่นเองค่ะ สีเทาแบบนี้เลยนะคะทำให้รถดูหล่อแล้วก็ดูเท่มากเลยค่ะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ซึ่งเขาดีไซน์แบบเหมือนทรงขั้นบันไดแบบนี้นะคะทำให้รถดูดีมีมิติมากขึ้นด้วยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเห็นเป็นเหลี่ยมเป็นสันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ แล้วก็ทำให้รถดูแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ซุ้มล้อค่ะก็จะเป็นแบบ หก นิ้วนะคะทรงเรียบนั่นเองค่ะ อยู่คู่กับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ เท่ๆเลยนะคะ เป็นสีดำเงาปัดขลิบสีเงินแบบนี้นะคะ คู่กับยางคอสมิกนะคะ คันนี้นะคะเป็นยาง oversize ค่ะ ซีรีส์ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อ balance ในการขับขี่นะคะ แล้วก็ลดปัญหาการกินหน้ายางค่ะ แข็งแรงทนทานด้วยนะคะ ซึ่งคันนี้ค่ะยกสูงเพิ่มขึ้นมาอีก สอง นิ้วค่ะ เพื่อจะแต่งทรงรถให้หล่อยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ บันไดข้างนะคะ ใส่เป็นทรงของ Hamer ค่ะ ดูดีมีสไตล์เลยนะคะ พร้อมกับดีไซน์แบบตะข่ายรังผึ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็โลโก้รูปตัว H แบบนี้ค่ะทำให้รถดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะ มาดูที่ด้านท้ายกันบ้างค่ะ ด้านท้ายกับตรงแผงประตูนะคะ เราขึ้นวัสดุงานให้ใหม่นะคะ เป็นเท่ๆเลยนะคะ มีลวดลายแบบนี้นะคะ เป็นนูนออกมาจากตัวบอดี้รถนั่นเองค่ะ แล้วก็เสมอกันมาเลยนะคะ มาถึงด้านท้ายเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นวัสดุชิ้นเดียวกันเลยนะคะทำให้รถดูหล่อแล้วก็ดูดีมีมิติมากขึ้นด้วยค่ะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้าย signature คู่ตัวโรงงานอยู่แล้วนะคะทำให้รถนะคะดูใหญ่ขึ้นมากเลยค่ะ ด้านท้ายด้านล่างนี้นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะคะ ก็รถก็ยังสวยอยู่นะคะ ดูดีตามสไตล์ของ Ford Everest เลยค่ะเดี๋ยวหนิงจะพาชมด้านในตัวรถนิดนึงนะคะ ว่ารุ่น Titanium Plus นะคะขับเคลื่อนสองล้อ ภายในจะน่าขับขนาดไหนค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เมื่อมองเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะเห็นเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นเลยนะคะ แล้วก็เบาะนั่งคู่หน้านะคะ ปรับไฟฟ้าเลยค่ะ ถัดมานะคะที่พวงมาลัยค่ะเป็นแบบ multifunction นะคะ มีควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยล็อกความเร็วที่พวงมาลัยครบเลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะมีปุ่ม start ค่ะ หน้าจอใช้งานนะคะ ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แสดงข้อมูลการขับขี่อัจฉริยะต่างๆ ค่ะ ถัดมานะคะที่หน้าจอกลางค่ะเป็น Sync โฟร์ เอ ใช้คำสั่งเสียงภาษาไทยเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ พร้อมกับระบบ Navigator ก็มีมาให้ครบค่ะ แล้วก็ Wireless Charger มีให้ครบเลยนะคะ พร้อมกับแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ สิบ สปีดให้พละกำลังสูงถึง สองร้อยสิบ แรงม้าเลยนะคะ อัตราเร่งดีมากๆค่ะ แล้วก็ภายในนะคะมีระบบความสะดวกสบายเยอะทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าด้วยค่ะ ด้านบนนี้นะคะก็จะเป็นซันรูฟนะคะ ซึ่งมีมาคู่ตัวโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็น panoramic moonroof เลยนะคะ สามารถเปิดม่านได้นะคะ แล้วก็เปิดกระจกแก้วใสแบบนี้ได้ด้วยนะคะ กว้างขวางนะคะ ภายในก็จะเป็นแบบเจ็ดที่นั่งเลยนะคะ ทั้งตอน สอง ตอน สาม นะคะเบาะสามารถพับราบเรียบได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซันรูฟนะคะที่เห็นกันอยู่นะคะ มาดูภายในกันค่ะสำหรับเบาะตอน สอง นะคะ ก็กว้างขวางนะคะ แต่อันนี้จะมีของอยู่นิดนึงนะคะ เป็นพรมนะคะ ที่เราจะปูให้คุณลูกค้านะคะ ตอนส่งมอบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูเบาะตอนที่ สาม กันด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีปุ่มเปิดอยู่นะคะ กดเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเป็นโช้คไฟฟ้านะคะ นี่เลยขึ้นลงออโต้เลยนะคะ แล้วก็เบาะตอนสามนะคะ นั่งได้นะคะ สามารถพับราบเรียบได้ด้วยนะคะ โดยควบคุมที่ปุ่มตรงนี้ค่ะ มาดูปุ่มตรงนี้เลยนะคะหนิงกดไปปุ๊บเบาะเขาก็ขึ้นลงออโต้นะคะ ได้ทั้งซ้ายและขวาเลยแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการให้เบาะเด้งขึ้นนะคะ ก็กดที่ตำแหน่งเดิมนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีช่องชาร์จไฟนะคะถึง สาม ตอนเลยนะคะ เผื่อว่าเราเดินทางไปที่ต่างจังหวัดนะคะ เชื่อมต่อโน้ตบุ๊กนู่นนี่นั่นนะคะ เป็นแบบเสียบไฟบ้านเลยนะคะเรียกได้ว่าสะดวกกับการใช้งานมากๆค่ะ และนี่นะคะก็ปิดสวิตช์นะคะ เขาก็ลงแล้วนะคะ สะดวกสบายง่าย ๆเลยนะคะ กับการใช้งานค่ะ เดี๋ยวหนิงจะเดินพาชมรอบรถ Everest รุ่น Titanium Plus นะคะ ซึ่งแปลงโฉมเป็น F Mega อีกทีนึงนะคะ รอบรถค่ะไปดูกันเลยค่ะมองโดยรวมนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถรุ่นนี้นะคะ แต่เอามาดูหล่อแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนะคะ size body เขาใหญ่มากๆนะคะ รวมถึงดวงไฟนะคะที่ที่ดีไซน์ออกมาโดดเด่นแบบนี้นะคะ แสงสีส้มนวลๆสวยๆแบบนี้นะคะทำให้รถดูดีมีมิติแล้วก็มีสไตล์มากๆเลยนะคะ ใครที่อยากออกรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ก็ดูรถ Everest ก็ได้นะคะ เริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะสำหรับรุ่นเทรดนะคะ รุ่นเทรดนั่นเองค่ะ แล้วก็กระเถิบขึ้นมาเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะหนึ่งล้านสี่แสนกว่านะคะ กระเถิบขึ้นมานะคะ ก็เป็นรุ่นท็อปขับเคลื่อนสองล้อนะคะล้านเจ็ดศูนย์สี่นั่นเองนะคะ ก็คือรุ่น Titanium Plus ค่ะ แล้วก็กระเถิบขึ้นไปอีกนะคะ เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ราคาล้านแปดแสนกว่านะคะสำหรับรุ่น Titanium Plus ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะสนใจรุ่นไหนนะคะ สามารถสอบถามตรงหนิงได้เลยนะคะ เพียงแค่โทรมาพูดคุยกันค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด นะคะ เซฟเบอร์อะไรขึ้นยินดีให้คำปรึกษานะคะ และถ้าชอบคลิปหล่อๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ให้หนิงด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆค่ะ หรือว่าติดตามนะคะที่ Facebook Fanpage ฟอร์ด นุ้งหนิงนะคะ อัปเดตแบบเรียลไทม์เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ